เอาหนึ่งแสงแล้วเปิดลูกนี้ มี walk เอาฮะ วิแล้วปีใหม่ว่ะก่อน
อุ้ย
walk ก่อนดับแรกเปิด walk แน่นอน นี่ไง ไปครับ จังหวะนี่มันต้อง walk อยู่แล้ววิมาอีกแล้วอ่ะอุ้ยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับเกม FC Mobile นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะเป็นสายฟรีมาเปิดแพ็คนะครับผมทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งพัน เพชรนะครับผมนะ เยอะมากนะ นี่เก็บมาแบบ สองสาม เดือนนะครับ นี่ไม่เคยเติมแม้แต่บาทเดียวนะ ก็เดี๋ยวนี้จะมาเปิดอ่า TOTY แล้วกัน
Okay.
มันเพิ่งมาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวจะให้แฟนผมเปิดด้วย ใครเปิดได้น้อยกว่าโดนดีดหูแล้วกัน <laughs> เอาเปล่า
ไม่เอา ไม่เอาก็ได้
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อย ร้าน PowerPay นะครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเล่นเกม Free Fire Andon Arena Breakout ก็มีให้เติมจริงๆมีหลายเกมนะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมเล่นเกมไหนก็ไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมได้นะครับสามคำจำให้แม่นครับ PowerPay เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันหรือไม่ก็ add Line ไปได้เลยนะ at PowerPay นะครับผมเท่านั้นเองไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับผม
มาครับคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรม TOTY เนี่ยมันก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะนักเตะมันก็ยังมาไม่ครบดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดก่อนเลยหมดเปิดให้หมดเลย
Okay.
หนึ่งแสนเพชรตัวอื่นมาเดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวผมดูแพ็คที่มันน่าสนใจก่อนแล้วกันนะครับมันก็จะมีหลายแพ็คนะคุณผู้ชมนะ หมื่นแปดพัน ก็มีนะครับไม่จะเปิดได้กี่แพ็ควะเนี่ยกู <laughs> เดี๋ยวเราไล่ไปเลยก็แล้วกัน แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเจ็ด อันนี้ใช้ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับเดี๋ยวจะเปิดสองครั้งนะทุกคนนะคนละครั้งผมหนึ่งครั้งแฟนผมหนึ่งครั้งใครแพ้โดนดีดหูเอาตัวนักเตะที่มันขึ้นโชว์เลยนะ
อ่ะเราจะรู้ได้ไง
เอาตัวที่มันสูงอะเอาตัวที่มันสูงที่สุดอะตัวอื่นไม่นับ
Okay.
ไปผมก่อนเลย ไม่วอล์กสวยแล้วกู <laughs> อ่ะผมได้ สี่แสนสองหมื่น นะครับ อย่างตัวนี้เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูแฟนผมบ้าง
Okay.
ตรงนี้ตรงนี้
กดตรงไหน
เออ โดน โดนก่อนเลย ไม่วอล์กเหมือนกัน แปดแสน กูโดนทุกคน
โอ้
เอา อุ้ย เอา แล้วดีดกูเจ็บด้วยนะ แล้วมันเอากูเจ็บด้วยนะ <laughs> ต่อไปครับ แพ็ค หกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แพ็คนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดคนละหนึ่งแพ็คนะครับ ผมกับแฟนนะ อ่ะ เดี๋ยวดีรออะไรบ้างดีโอ้โห ไม่รอ ไม่รอหนึ่งสองหนึ่งแสงเลย เอาหนึ่งแสงแล้วเปิดลูกนี้ มี walk เอาฮะ วิแล้วปีใหม่ว่ะ
อุ้ย
อันนี้เก้าสิบบวกแน่นอน ฮอลแลนด์ อุ้ย ฟิมปง
อุ้ย
เอาสี่ เก้าสี่ โอ้ เก้าสองก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะ
คืออะไรชื่ออะไรนะปิงปอง
ฟิมปง สิบเจ็ดล้านครับ ชิบหายแล้วผมต้องเปิดหัวให้ดีดิกันนะดูทรงแล้ว <laughs> มาตามผมบ้างครับคุณผู้ชม ไปพร้อมแล้วกดเลยฮะ ผมขอสองแสงแพงเสมอหนึ่งนั่นมันลีลาซะด้วยนะสองแล้วกด วอล์กก่อน วอล์กก่อนดับแรก ปีนี้ อังกฤษ อาร์ บี วอล์กไม่ใช่วอล์กโอทิเปียว่ะผมโดนว่ะทุกคนอะไรอ่ะ อะไรอ่ะแปดสิบห้าเดี๋ยวนะ
ห้า
มันเป็นไปได้ไงครับทุกคน <laughs> แล้วผมโดนอีกแล้วไงแล้วผมโดนอีกแล้วไง มันเอาเลงด้วยมือมันหนักอะเหี้ยคนเนี้ย ต่อไปครับ เป็นแพ็คหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับผมคนละหนึ่งแพ็คเหมือนเดิมแต่แพ็คนี้ผมจะไม่เปิดนะแพ็คที่มันขายนักเตะไม่ได้เนี่ยผมจะไม่เปิดนะครับแพ็คขนาดยักษ์ B เดี๋ยวไปแพ็คขนาดยักษ์ A ก่อนเลยแล้วกันใครก่อนขอให้ชุบใครชนะได้เปิดก่อนชุบอ่าผมชนะครับได้เปิดก่อนนะฮะไม่ผมดวงไม่ดีว่ะผมโดนสองสองทีแล้วเนี่ย
เอง อ่าแพ้อะ
มาคนละหนึ่งแพ็คเหมือนเดิมครับไป อันนี้สามแสงครับสองแสงเราแพ้ขอสามแสงเลยแล้วกันหนึ่ง สองสามแล้วเปิดวอล์กแน่นอน นี่ไง
ไม่ได้หรอก
อ่า
อะไร อืม
ใครอ่ะ ใครอ่ะเอ็มเรชานเหรอ อะไรอ่ะแพ็กอะไรเนี่ยผมคิดว่าแม่งได้แบบโหดๆนะ กูได้สองล้านอยู่ทุกคนแต่ว่ามันหมื่นสองนะเว้ยหมื่นสองพันเพชร ไปครับแล้วแต่นะจะลีลาแค่ไหนก็ได้
<laughs>
<laughs> แล้วมันลีลาเยอะซะด้วย
แต่ลีลาแต่ลีลามันก็จะทำให้ไม่ได้ตัวดีนะ
อ่ะ เปิดมาครับจังหวะนี้เป็นอุโมงค์เขียวสเปน ซี เอ็ม ใครอ่ะมึงใครเนี่ย
อาจารย์ตัวเอง
มา โดนกู โดนกู
โอ้
นี่ อ่ะแพ็คต่อไปเลยแพ็คต่อไปเลยอุ้ยหมื่นห้าได้อะไรบ้างวะเนี่ย แปดห้าถึงเก้าเจ็ดสามตัวแปดสองถึงเก้าเจ็ดอีกแปดตัวเอ้ยน่าสนน่าสนแพ็คนี้น่าสนครับใครก่อนอ่ะเองก่อนอ่ะ ไปครับจังหวะนี่มันต้องวอล์กอยู่แล้วอุ้ยมาอีกแล้วอ่ะอุ้ย เอที อาร์ ดับเบิลยู แซจินโยเหรอแซจินโยเหรอ แซจินโยเหรอมาดิ
คืออะไร
เฮ้ย
มีนักเตะเหรอ
ขายได้ปะวะ ขายได้เฉยอะโอ้ย
ร้อยสามสิบแปดล้านเหรอ
เฮีย
<laughs> ดวงดีจัด
เหวอเลยผมเหวอเลยไอ้นี่ผมเปิดได้แพงสุดตัวแรกครับทุกคน ได้แพงสุดเลยฮะร้อยสามสิบแปดล้าน
ใส่ปีไปเนี่ย
เอาดีดก่อนเลย ดีดก่อนเลย <laughs> ผมมอบเลยทุกคนร้อยสามสิบแปดล้านผมไม่มีทางถึงแน่นอน อุ้ยน่าสนว่าแพ็คนี้ได้สองอันเองนะครับผม มา สาม สอง หนึ่ง ไป มันต้องวอล์กอยู่แล้ว ทองมาอุโมงค์ทองมาฝรั่งเศส ซี เอ็ม วีล่าเหรอ โอ้โหแปดแปดทุกคน อะไรครับเนี่ย เฮ้ยผมดวงกุดจังวะน้องแฟนผมแม่งดวงดีเกินแต่มันดีดไปแล้วนะเมื่อกี้นะเหลือสามหมื่นเท่านั้นครับคุณผู้ชมเปิดไหนได้อีกอะเหลือหมื่นแปดอันนึง ใช้ได้อีกอันเดียวเนี่ยหมื่นแปดอะ ใครจะเป็นคนเปิดอ่ะผมให้แฟนผมเปิดแล้วกันเพราะว่ามันมันได้แค่แพ็คเดียวนะ
เอาทำไม่ได้
ถ้าเกิดว่าได้เกินได้เกินสามสิบล้านดีดหัวเขาเลยแต่ถ้าไม่เกินสามสิบล้านเองโดน
<laughs>
อ่ะ หมื่นแปดครับ เอาละฮะจังหวะนี้
เออ
ยังไง เปิดไปแล้วมันต้องวอล์กอยู่แล้วครับแล้วอุโมงค์ทองมาเยอรมัน โอ้โหมาเทอุสเหรอ มาเทอุสก็ไม่เท่าไหร่ไม่ใช่เหรอวะ นี่ไง ราคาไม่แพงอ่ะสี่ล้านเองอ่ะโอ้อะไรเนี่ยโอ้
เอาเอา
ไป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 ไกลเลย <laughs> ตอนนี้เหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบนะครับทุกคน โอ้โห เอาหกพันแล้วกัน
พันเนี่ย
ได้หนึ่งแพ็คนะครับได้หกพันหนึ่งแพ็ค เดี๋ยวผมเป็นคนเปิดบ้าง
นี่โดนอะไร
ไม่โดนอะไรหรอกมาเปิดเลยแล้วกัน
เอา
ถ้าได้เยอะได้ดีดหูได้ได้ปีปีแดงดำแดงแดงน้ำเงิน
ไม่ได้
บราซิล ซี เอฟ อ๋ออ๋อที่อยู่กับโรนลโดไง โอ้โหได้ล้านเดียว
อะไร อ่า
ฮะ แป๊บเดียวคือหมดแล้วเหรอวะ <laughs> หนึ่งแสนเบสคือเปิดได้แป๊บเดียวเองเหรอกำลังมันเลยแม่งเอ้ยอันนั้นเปิดพันสองอีก อีกอีกแล้วกันทุกคนได้อีกสี่แพ็คมั้ง ไปนะเปิดทีละสองแพ็คเลยละกันเผื่อได้โรนัลโดมาบ้างนะครับผม วานเดอร์ซาก็ได้เอาจริงๆ ไป ไปครับ หนึ่งแสงพอไปกดเลยแล้วกันบอกก่อน ปัง ไม่วอล์กไม่อะไรให้เราเลย กดอีกที ต้องผ่านให้หมดเพชรอะไปมันไม่วอล์กอยู่แล้วผมว่า นี่ไง อะไรกันครับเนี่ยเอ้ายังได้อีกทีเหรอ ยังได้อีกทียังได้อีกทีครับ โอ้ แพ็คห้านี้อย่าไปเปิดนะทุกคนนะเปลืองตังเปลืองเพชรเปล่าเรายังคงคอนเซปต์สายฟรีอยู่นะครับเดี๋ยวผมเก็บเพชรมาใหม่หรือว่าแม่งเติมแม่งเลยดีวะฮะ มันวะเดี๋ยวเราไปดูนักเตะที่เราได้มาก็แล้วกันมีฟิมปองนะครับสิบเจ็ดล้านครับอุ้ยขายไม่เยอะด้วยก็มีแซจินโยนะครับหนึ่งตัวดูนี่ว่าขายเยอะไหมผมว่าขายเกลือนแน่ๆเนี่ยอุ้ยเยอะอยู่นะ เยอะอยู่แต่มันก็คุ้มมากทุกคนดู speed มันดิแซจินโยแซจินโยแม่งโคตรเร็วอ่ะปีนี้แล้วห้าดาวด้วย
เป็นไงที่เองเปิดอะได้ดีไหม
ดีดีดีจัดเลยตัวเนี้ย
ไม่ใช่หมายถึงที่เองเปิดอะ
ที่เขาเปิดอากาศ
<laughs>
<laughs> เติมเลยไหม
เติมเลยเติมเท่าไหร่
เติมเลยไหม
เติมอะไร
เปิดให้คนดูดูอะได้ไหม ก้าวข้ามสายฟรีอะ
เดี๋ยวไปคิดก่อนคลิปหน้าก่อนนะ
<laughs> คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวเราเปรียบเทียบนะครับว่าคลิปนี้สายฟรีกับคลิปหน้าสายเติม คลิปไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะครับผมนะสายฟรีกับสายเติมอะไรมันจะคุ้มกว่ากันผมว่า จี เอ็ม เขาก็ให้สายเติมคุ้มกว่าอยู่ละแต่ว่าสายฟรีดูนะไม่แน่นะ ได้ไซจินโยมาหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านนะมันก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะคลิปหน้าถ้าอยากดูแบบ เติมนะครับเราเอามาเปรียบเทียบกับคลิปนี้ก็ยังไงก็บอกกันได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเติมให้เดี๋ยวผมจะก้าวข้ามความเป็นสายฟรีให้ทุกคนเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ